สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีข่าวดีมาแจ้ง เช็คเงื่อนไข เปิดยื่นขอรับเงินซ่อมแซมบ้าน จำนวน 40,000 บาทเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ เป็นข่าวจริง เปิดให้ผู้สูงอายุยื่นขอรับเงินซ่อมแซมบ้านจำนวน 40,000 บาท เช็คเงื่อนไขพร้อมคุณสมบัติใดมีสิทธิ์ได้รับเงิน การปรับสภาพแวดล้อมผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้ผู้สูงอายุมีสภาพมั่นคงต่อการดำเนินชีวิต มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. มีฐานะยากจนหรือรายได้บ่เพียงพอต่อการยังชีพ 2. ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ จากหน่วยงานรัฐ 3. ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง ไม่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ สำหรับรายละเอียดเอกสารยื่นคำขอเงินซ่อมแซมบ้านมีดังนี้ค่ะ 1. บัตรประชาชน 2. ทะเบียนบ้าน 3. หนังสือยินยอมให้ปรับปรุง และสำหรับสถานที่ยื่นคำขอเงินซ่อมแซมบ้าน ก็จะมีดังนี้ 1. สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด 2. ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ 3. องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล หรือเทศบาลในเมืองค่ะ ในกรณีที่อยู่อาศัยและที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของที่อยู่อาศัย ไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือทายาท ต้องอาศัยอยู่จริงไม่น้อยกว่า 1 ปี และได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ ให้ปรับสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัยเป็นค่าดำเนินการปรับปรุงของผู้สูงอายุ รวมทั้งค่าบริการจัดการ ค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่าย หลังละบ่เกิน 40,000 บาทค่ะ โดยทั่วไปแล้วจะจ่ายทุกรายการค่ะ